สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic และ Shiba Inu นะคะ ช่วงนี้ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ของราคาและชุมชน Luna Classic และ Shiba นะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามนะคะข่าวที่ดิฉันนำมาแบ่งปันนะคะ หากมีการวิเคราะห์ราคาหรือจุดเข้าซื้อหรือแก่นกาวของชุมชนตรงนี้ให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เพราะตลาดยังคงมีความผันผวนนะคะ มันอาจจะดันขึ้นแล้วก็ทุบลงมาได้เสมอนะคะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนนะคะ เราไปเริ่มดูจากสภาพตลาดกันก่อนเลยค่ะนะคะ ช่วงนี้ตลาดก็เริ่มที่จะมีดาวลงมาเล็กน้อยนะคะ ก็น่าจะเป็นการเล่นรอบไซส์ขึ้นนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงน่าจะเป็นการพักตัวอยู่ที่ระหว่าง 36,000 กับ 37,000 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูได้จากบิตคอยน์ตอนนี้ราคาล่าสุดของบิตคอยน์อยู่ที่ 36,487 อีทูเรียนก็ยังคงรักษาระดับของราคาไว้ได้อยู่นะคะ เพราะของอีทูเรียนค่ะราคายังเท่ากับเมื่อวานนี้นะคะ อยู่ที่ 2,054 นะคะ บิตคอยน์ย่อลงมานะคะนี่ก็คือสถานการณ์ของบิตคอยน์ที่ย่อลงมานะคะ วันนี้ก็บิตคอยน์ก็คงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ ระหว่าง 37 กับ 36 นั่นเองนะคะสำหรับชิบะอินุบวกอยู่ที่ 22.3% ราคาล่าสุดอยู่ที่ 209 จุดนะคะขออภัยราคาที่อยู่ตอนนี้ค่ะ 856 ค่ะ ปริมาณการเทรดอยู่ที่ 209.58 ล้าน อันดับอยู่ที่ 18 นะคะสำหรับลูน่าค่ะ ตอนนี้ก็ตกนะคะ ตกนะคะ ตกมาที่นะคะ top 100 ไปแล้วนะคะ มาที่ top 200 ตอนนี้ล่าสุดราคา Luna Classic นะคะ ก็อยู่ที่1อันดับที่ 113 นะคะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 793 นะคะ ดาวลงมาจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวาน 800 กว่า ตอนนี้ดาวลงมาที่ 700 กว่า 3 ตัวท้ายนะคะ 793 นะคะ ฉะนั้นค่ะลูน่ากำลังจะดิ่งลงมาหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์นะคะกำลังจะกลับมาที่เดิมหรือเขย่าคนนะคะเขย่าคนให้ออกจากตลาดแล้วค่อยดีดใหม่หรือไม่ตรงนี้ก็ต้องดูต่อไปค่ะนะคะ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาของการลงทุนนั่นเองนะคะ ฉะนั้นมันจะกลับไปที่เก่าก็ได้และดีดขึ้นก็ได้ หรือมันแค่ย่อพักตัวขายของของมันไปค่ะเราไปดูนะคะอารมณ์นักลงทุนกันค่ะมาดูข่าวนี้ค่ะทุนก็ดาวลงมาตามบิตคอยน์นะคะบิตคอยน์ดาวลงนะคะ อารมณ์ก็ดาวลงตอนนี้อยู่ที่ 69 นะคะมาดูต่อค่ะ มาดูข่าวเกี่ยวกับชุมชนกันนะคะมีข้อเสนอใหม่นะคะ แต่ดิฉันคงไม่ได้ไปเปิดอ่านข้อเสนอใหม่นี้นะคะ แต่ก็นำมาสรุปตามที่เขาเขียนเลยนะคะ เช่นนะท่านนี้เขาบอกว่าตอนนี้ ใหม่นะคะก็แจ้งให้ชุมชนให้รับรู้ว่าเป็นการเปิดอภิปรายเกี่ยวกับเครือจักรภพนะคะก็คือระบบนั่นแหละนะคะกรุณานะคะก็แจ้งชุมชนให้ไปโหวตนั่นเองนะคะโดยเขาก็สรุปมาเบื้องต้นว่าข้อเสนอนี้ไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภาษีนะคะเรื่องการเบิร์นนะคะเป็นการกำหนดเป้าหมายการแบ่งส่วน นะคะแบ่งภาษีเท่านั้นพูดง่ายๆคือน่าจะมีข้อเสนอที่เสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ 100% และมันคงจะไปกระทบนะคะส่วนอื่นๆหรือคนอื่นที่ขาดผลประโยชน์นะคะก็มานำเสนอกันใหม่อีกรอบเรื่องภาษีให้แบ่งสัดส่วนนะคะ เอากันอีกแล้วเนาะเรื่องภาษีเนี่ยไม่จบไม่หย่อนนะคะ ตามต่อไปค่ะนะคะจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ให้แล้วแต่ชุมชนก็แล้วกันเนาะมันคงมีคนที่เสียผลประโยชน์ได้ประโยชน์กันแหละนะคะเรื่องภาษีเนี่ยมันต้องมีเหตุบางอย่างค่ะนะคะการนำเสนอเนี่ยมันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังทางนั้นแหละนะคะเพื่อให้คนที่มีคะแนนเสียงสูงๆไปโหวตนั่นเองนะคะมาดูต่อค่ะท่านนี้ก็พูดถึงข้อเสนอที่เพิ่งได้ นะคะเพิ่งปิดไปเพราะผ่านไปแล้วนั่นก็คือข้อเสนอ 11868 ค่ะปิดการใช้งาน USTC การผลิตเหรียญและหยุดการหมุนเวียนได้รับการอนุมัติไปแล้วนะคะให้ข้อเสนอนี้ค่ะนะคะเกี่ยวกับนะคะ USTC นั่นเองนะคะการแลกเปลี่ยนยังคงอยู่ผ่านนะคะ TerraSwap การแลกเปลี่ยนรหัสนะคะก็ถือว่าข้อเสนอนี้ก็ผ่านไปแล้วในเรื่องของ นะคะห้ามผลิตเหรียญใหม่ค่ะสำหรับ USTC นะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะท่านนี้มาเชิงวิเคราะห์ราคา Terra Classic ค่ะเพิ่มขึ้น 45% จาก 0 4 ตัว 64 เป็นนะคะ เกือบใกล้นะคะเกือบใกล้ 0 4 ตัว 999 ในวันที่ 9 และ 10 พฤศจิกาหลังจากนั้นก็ดาวลงมาอย่างที่เราเห็นนะคะการเสนอให้ขึ้นภาษีโทเก้นนะคะเป็น 100% นะคะเราจะสังเกตนะคะมีการให้เพิ่มภาษีเป็น 100 แต่ตอนนี้มีนำเสนอใหม่ให้แบ่งสัดส่วนภาษีกันอีกนะคะจะยังไงต่อสำหรับชุมชนมันคงจะมีคนเสียผลประโยชน์หรือไม่มันเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรก็ต้องไปติดตามต่อเนาะ การผลิตเหรียญกาสาบนะคะได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นนะคะ 98.95% ค่ะปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นนะคะ333 ล้านนะคะดอลลาร์นั่นเองนะคะ ไปดูข่าวอื่นค่ะนะคะส่วนท่านนี้ค่ะได้พูดถึงนะคะ ค่าประเมินนะค่าประมาณของผู้ติดตามที่มีค่านะคะเขาก็พูดถึงในเชิงแผนภูมินะคะ จุดแนวต้านกำลังเพิ่มขึ้นจุดที่ลูน่าสามารถไปถึงได้โดดเด่นนะคะท่านนี้ก็วิเคราะห์นะคะในเชิงเทคนิคนั่นเองนะคะดูจากเชิงเทคนิคเขาบอกว่า ราคาลูน่าค่ะถ้าจะพุ่งและเดินไปครั้งต่อไปมีโอกาสที่จะลด0ไป1ตัว ไปแตะที่ 03 ตัว 165 นะคะ เราหวังว่าคำทำนายนี้จะถูกเก็บเหมือนกับการทำนายนะคะ 0 4 ตัว 98 นะนั้นฉะนั้นก็ต้องจับตาดูค่ะ ท่านนี้ทำนายว่าราคาจะไปแตะที่ 03 ตัว 16 นะคะอ่ะก็ต้องดูต่อไปค่ะ มันจะเกิดขึ้นไหม เพราะก่อนหน้านี้ดิฉันก็ติดตามเขาก็ ทำนายออกมาถูก แต่มันก็คือการพยากรณ์มันต้องมีปัจจัยอื่นๆมาประกอบด้วย มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ บางทีมันก็ถูกเหมือนหวย บางทีก็ไม่ถูกเหมือนหวย นะคะ มาดูท่านนี้ต่อค่ะ ท่านนี้ได้พูดถึง ติดตามการเปลี่ยนแปลง สถานะการจัดหา Terra Classic ต่อไปอุปทานของลูน่าท่านนี้ก็มาสรุปให้เราได้รู้นะคะว่า ลูน่าเนี่ยตอนนี้ลดลงไปนะคะ อุปทานหรือ supply เนี่ยอยู่ที่ 6 ล้านล้านกว่านะคะ อ่ะโดยมีการลดลงนะคะก็คืออุปทานที่ลดลงไปประมาณ 11.2 พันล้านนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนี่ก็คือยอดนะคะในเรื่องของ supply นะคะ อ่ะไปดูข่าวนี้ต่อค่ะท่านนี้นะคะอ่ะนักพัฒนาอิสระค่ะหากคุณต้องการช่วยเหลือโครงการต่างๆให้เข้าสู่ Terra Classic ข้อเสนอที่ได้รับการลงคะแนนเสียงก็ถือเป็นจุดเริ่มต้น การเข้าร่วมโครงการลูน่าจะช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์นะคะและมูลค่าผลกระทบหากคุณมอบหมายและผู้ตรวจสอบของคุณยังไม่ไปลงคะแนนนะคะอ่ะเขาก็คงจะบอกให้ชุมชนไปลงคะแนนเรื่องการ burn tax ค่ะ ที่ข้อเสนอ 11873 นะคะเพราะตอนนี้คะแนนยังไม่วิ่งเลยฉะนั้นดิฉันก็เชื่อว่าข้อเสนอนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับทีมนี้นะคะเป็นผู้นำเสนอหรือไม่นะคะมาดูข่าวของ Luna Classic ในเชิงการวิเคราะห์ราคาข่าวสุดท้ายกันค่ะนะคะข่าวสุดท้ายในเรื่องการวิเคราะห์โดยนะคะ The Crypto Basic นะคะ Terra Classic เพิ่มขึ้นอย่างมากจาก 0 4 ตัว 64 ดอลลาร์เป็นเกือบนะคะเกือบที่จะทะลุผ่านไปที่นะคะไปที่ 03 ตัว 1 ดอลลาร์นี่คือเหตุผลนะคะ ราคาของ Terra Classic สร้างความปั่นป่วนให้กับชุมชน Terra นะคะเมื่อเร็วๆนี้เนื่องจากมีการออกแบบการพุ่งขึ้นอย่างมากที่ไม่เคยเห็นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างวันที่ 9 จนถึง 10 พฤศจิกาลูน่าเพิ่มขึ้น 45% จาก 0 4 ตัว 64 ดอลลาร์เกือบจะยกเลิกศูนย์นำหน้าในขณะเดียวกันค่ะปริมาณการซื้อขายที่เฉลี่ยอยู่ที่ 30 ล้านดอลลาร์ในวันก่อนหน้านี้เพิ่มขึ้นมากกว่า 10 เท่าเป็นมากกว่า 330 ล้านดอลลาร์แรงผลักดันเบื้องหลังราคาลูน่าอาจเป็นผลมาจากข้อเสนอสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเหรียญ USTC ที่ได้รับการอนุมัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชน Luna Classic ได้ตกลงอย่างเป็นเอกฉันท์ที่จะหยุดการทำเหรียญและการรีไซ รีไซเคิลของ USTC โดยการเพิ่มภาษีโทบินเป็น 100% มีรายงานว่าข้อเสนอนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบ 98.95% นะคะ อ่ะนี่ก็คือข้อเสนอที่มีการวิเคราะห์ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่นะคะข้อเสนอที่ได้รับการอนุมัติโดยละเอียด ในแถลงการเมื่อต้นเดือนนี้นะคะพอร์ตคัสนะคะ Terra Classic Commonwealth นะคะเน้นย้ำ USTC จะมีการหมุนเวียนผ่านทางโมเดลตลาดเท่านั้นอย่างไรก็ตามมีการตั้งข้อสังเกตว่ากลไกดังกล่าวถูกปิดการใช้งานสำหรับ ลูน่าไปยังคู่เหรียญ Stablecoin โดยการเพิ่ม spot เป็น 100% ในช่วงที่ตลาดตกต่ำเป็นผลให้การดำเนินการดังกล่าวขัดขวางการแลกเปลี่ยนระหว่าง Luna Classic และเหรียญ มีเสถียรภาพอื่นๆผ่านนะคะโมดูลตลาดนะคะนอกจากนี้ค่ะรายงานยังตั้งข้อสังเกตอีกว่า เพื่อให้เป็นไปตามข้อเสนอการปิดใช้งานการสร้างเหรียญ USTC ทีม Layer On นะคะ Layer 1 Plus นะคะได้บังคับใช้การเปลี่ยนแปลงรหัสโดยแนะนำพารามิเตอร์การกำกับดูแลใหม่พารามิเตอร์ได้รับการแอบออกแบบเพื่อให้สามารถตั้งค่าภาษีโทบินสำหรับการแลกเปลี่ยนเป็น USTC นะคะ นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าเนื่องจากไม่มีเส้นทางออกจาก stablecoin อื่นที่ไม่ใช่ USTC จึงมีการอภิปรายเกี่ยวกับการลดความซับซ้อนของกระบวนการโดยการเพิ่มภาษีโทบินทั้งหมดสำหรับ stablecoin ทั้งหมดเป็น 100% แทนที่จะดำเนินการเปลี่ยนรหัสนะคะท้ายที่สุดแล้วข้อเสนอดังกล่าวพยายามทำให้การแลกเปลี่ยนตลาดและการสร้างเหรียญที่เกี่ยวข้องทั้งหมดบน Terra ไม่สามารถใช้งานได้สิ่งนี้จะป้องกันไม่ให้ USTC ใหม่เข้าสู่การหมุนเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะหลังจากการอนุมัติข้อเสนอนี้มูลค่าลูน่าก็เพิ่มขึ้นอย่างมากโดยบันทึกผลการดำเนินการสะสมนะคะ 45% ใน 30 วันนะคะ ข้อจำกัดความรับผิดเนื้อหานี้เป็นข้อมูลและไม่นะคะก็ต้องระมัดระวังเนาะ มาต่อค่ะมาดูข่าว ของชิบะกันบ้างค่ะนะคะมาดูในส่วนของชิบะแซงหน้า Bitcoin Cash เนื่องจากราคาชิบะพุ่งขึ้น 5% นะคะ ข่าวนี้เป็นข่าวเก่านะคะฉะนั้นก็ขอข้ามไปเลยค่ะ เป็นช่วงวันที่ 7 ที่ผ่านมานะคะหัวหน้าชิบะกล่าวว่าชิบะจะไม่พลาดตลาดกระทิงนะคะ คุซาม่ามีส่วนร่วมกับชุมชนจัดการกับความก้าวหน้าของชิบะเรียมรับรองว่าจะไม่พลาดตลาดกระทิงและเปิดเผยแผนสำหรับบูรณาการของชิบะเรียมนะคะกับ Exchange ค่ะนะคะ นักพัฒนาลึกลับที่เป็นผู้นำกองทัพชิบะนะคะ ในชื่อว่าคุซาม่าได้เรียกร้องให้ชุมชนนะคะ ชุมชนชิบะเลียมนะคะสนทนาทางโทรเลขเมื่อเร็วๆนี้คุซาม่าพูดคุยกับสมาชิกกลุ่ม ให้คำตอบสำหรับคำถามของพวกเขาและแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความพยายามในการพัฒนาในปัจจุบันของเขานะคะ ลูซี่ตัวแทนการตลาดระบบนิเวศชิบะนะคะผู้โด่งดังแบ่งปันภาพนะคะหน้าจอของการโต้ตอบของคุซาม่ากับสมาชิกกลุ่มชิบะเลียมเทเลแกรมบนแพลตฟอร์มนะคะ ชิบะในกองทัพไม่พลาดตลาดกระทิงในกลุ่มโทรเลข มูฮัมหมัดนะคะ ใช้ชื่อว่าสเครน CLCNN นะคะผู้ชื่นชอบชิบะได้สอบถามเกี่ยวกับเครือข่ายชิบะเลียมที่มีวิวัฒนาการมาจากคุซาม่านักพัฒนานะคะ ตอบสั้นๆว่ายังเร็วอยู่นะคะด้วยความตื่นเต้นนะคะเขาจึงนะคะ ขอความมั่นใจโดยถามว่าเราจะไม่พลาดตลาดกระทิงนะคะอย่าปล่อยให้ตลาดกระทิงนี้ถูกทิ้งให้สร้างไม่เสร็จนะคะเพื่อเป็นการตอบสนองคุซาม่ายืนยันว่าชุมชนพร้อมที่จะคว้าโอกาสที่นำเสนอโดยตลาดกระทิงที่กำลังจะมา นอกจากนี้ผู้นำชิบะยังแสดงความมั่นใจว่าทีมพัฒนาปฏิบัติตามกำหนดการและก้าวหน้าไปด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะคนนี้พูดว่าฉันไม่คิดว่าเราจะพลาดมันในความเป็นจริงเราอยู่ในกำหนดเวลาที่จะเสร็จสิ้นงานในตลาดกระทิงนะคะในขณะเดียวกันคุซาม่าเน้นย้ำผลลัพธ์และความสำเร็จที่ต้องการบรรลุได้ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนนะคะจากสมาชิกในชุมชนเท่านั้นผู้นำชิบะนะคะตั้งข้อสังเกตว่า เขามักจะทำให้แน่ใจว่าเขาจะส่งมอบสิ่งที่เกินกว่าที่เขาสัญญาไว้ทั้งหมดที่ฉันต้องการคือการสนับสนุนจากคุณเมื่อกรอบการทำงานเสร็จสมบูรณ์คุซาม่ากล่าวเสริมนะคะนอกจากนี้สมาชิกในชุมชนบางคนยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพที่น่าเบื่อของโทเค็นระบบนิเวศของชิบะ ท่ามการชุมนุมนะคะของตลาดกระทิงในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีผู้ลงทะเบียนแสดงความไม่พอใจโดยระบุว่า มันไม่ดีเลยที่จะดูในขณะที่เหรียญอื่นๆกำลังเพิ่มขึ้นคุณเคยดูเหรียญการ์ดอื่นๆแล้วหรือยังว่ามันเพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะคะในขณะที่คุซาม่ารับทราบสถานการณ์ดังกล่าวเขากล่าวว่าระบบนิเวศจำเป็นต้องเปิดเผยผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่าบนชิบะเลียมต่อไปเขาเชื่อว่าความพยายามดังกล่าวจะช่วยให้โทเค็นของระบบนิเวศได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นพร้อมประโยชน์ใช้สอยมากขึ้นนะคะวางแผนที่จะเริ่มใช้งานชิบะเลียมด้วยนะคะ Exchange นะคะในทางกลับกันนะนี่ก็คือข้อมูลนะคะมาข่าวนี้ นักพัฒนาชื่อดังนะที่ขึ้นปก นิยสารนะคะชิบะที่กำลังจะมีขึ้นนะคะ ชิบะกล่าวว่านักกีฬาที่มีชื่อเสียงจะปรากฏตัวบนหน้าปกของนิยสารชิบะที่กำลังจะมาพร้อมด้วยหน้าปก NFT ฟรี 3K นะคะที่ ประกาศ เพื่อระลึกถึงการพัฒนานะคะชิบะสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำในมีมสุนัขได้เข้าสู่แพลตฟอร์ม X นะคะเพื่อแบ่งปันประกาศที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับนิยสารนะคะ The Chi นะคะชิบะเปิดตัวเกมทายใจในทวิตเมื่อวานนี้ชิบะได้เพิ่มความสนใจด้วยการให้สมาชิกในชุมชนมีส่วนร่วมในเกมทายใจโดยกระตุ้นให้พวกเขาคาดเดาว่าใครจะได้ขึ้นปกนิยสารฉบับที่2นะคะนี่ก็คือข่าวสารนะคะไปดูข่าวต่อค่ะนะคะข่าวนี้พูดถึงชิบะไขปริศนาทับชิบะด้วยทวิตที่เป็นความลับนะคะ บัญชี ชิบะนะคะอย่างเป็นทางการเปิดเผยที่มีความลับล้อเล่นชุมชนนะด้วยปริศนานะคะบัญชีทางการของ ชิบะนะคะบนแอป โซเชียลมีเดีย X ได้เผยแผ่ทวิตที่มีความลับล้อเล่นกับชุมชนนะคะปริศนาเกี่ยวข้องกับปกนิยสารชิบะนี่คือทวิตที่เป็นปริศนาลับทวิตดังกล่าวเป็นบท กวี4บรรทัดโดยพูดถึงแชมป์ที่ซ่อนเร้นและตำนานที่แกว่งไปมา บนปกฉบับที่2ปริศนาคือใครจะเป็นผู้ให้เกียรติฉบับพิมพ์ครั้งที่2ทีมชิบะยังให้คำแนะนำพวกเขาเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงทวิตอ้างอิงถึงทวิตที่เผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ซึ่งทีมชิบะได้ประกาศว่าพวกเขากำลังแจก NFT นะคะนี่ก็เป็นการอัปเดตการทำการตลาดของชิบะนะคะมาดูข่าวนี้ นะคะแผนทีมคุซาม่าและชิบะเพื่อบูรณาการชิบะเรียมเข้ากับ Exchange รายละเอียดนะคะผู้พัฒนาหลักของมินชิบะนะคะได้แบ่งปันแผนการของทีมชิบะ เพื่อรวมกับชิบะเรียมเข้ากับการแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์นะคะผู้นำที่ลึกลับและมีเสน่ห์ของทีมนักพัฒนาชิบะซึ่งเป็นที่รู้จักของผู้ถือชิบะในชื่อคุซาม่าได้กล่าวว่าทีมชิบะได้แสดง นะได้สร้างเพื่อนใหม่และกำลังพูดคุย อย่างเข้มแข็งในการบูรณาการชิบะเรียมกับ Exchange การแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์ที่จะเกิดขึ้นอนาคตเขาไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสนทนาเหล่านี้เพียงตอบคำถามจากผู้ใช้ชิบะเรียมทัชนะคะซึ่งเป็นช่องทางอย่างเป็นทางการของชิบะเรียมในเทเลแกรมค่ะผู้ใช้สามารถสื่อสารกับคุซาม่านักพัฒนาบางคนหรือผู้ดูแลระบบชิบะโดยถามคำถามต่างๆและได้รับคำตอบโดยตรงคุซาม่ายกย่องเด็ก ที่นะคะใช้ชิบะเรียมใหม่นะคะในโพสต์ X นะคะ คุซาม่าได้ขยายการสนับสนุนการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ DEX นะคะ มาร์คสแวมได้พึ่งเปิดตัวบล็อก Layer 2 ชิบาเรียมอันดับแรกของเขา กล่าวชมผู้ก่อตั้งในข้อความทางเทเลแกรมโดยบอกว่าเขารู้จักบุคคลนี้มาระยะหนึ่งแล้วค่อนข้างเชื่อใจ ฉันคิดว่า เอียนทำงานได้ดีมาก ฉันรู้สึกเขามาระยะหนึ่งแล้วยังคงเป็นนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะในการที่จะไปทำงานต่อไปข้างหน้านั่นเองมาอัปเดตธุรกรรมของชิบะเลียมค่ะ ธุรกรรมตอนนี้ค่ะอยู่ที่ 100,000 รายการในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะคะ ธุรกรรมทั้งหมดอยู่ที่ 3 ล้านกว่านะคะ และก็นะคะใกล้เคียงกับสถิติ 4 ล้านกว่าจากธุรกรรมรายวันในปัจจุบันนะคะ 18,880 รายการและจุดสูงสุดนะคะ 62,570 ในช่วง 25 ค่ะ นี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับข่าวสารชิบะลูน่าคลาสสิกในวันนี้ค่ะ ถ้าอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะคะ การลงทุนยังมีความเสี่ยงนะคะ ความรู้ข่าวสารนะคะจะช่วยลดความเสี่ยงให้เราได้ค่ะ วันนี้คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดไลค์ให้นะคะ แล้วแสดงความคิดเห็นให้ และก็เพื่อนๆทุกท่านที่มาใหม่มากดติดตามก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ